ก็สำหรับใครนะครับที่เข้าแอปตัวรัน Delta นะครับผมหรือแอป eSign เนี่ยนะครับแล้วมันขึ้นข้อความในลักษณะแบบนี้นะครับผมแสดงว่าแอปโดนเพิกถอนออกไปแล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนแก้ไขเบื้องต้นนั่นเองนะครับผมว่าทำยังไงนะก็ขั้นตอนแรกก็ง่ายๆเลยให้ท่านผู้ชมถอนการติดตั้งทั้งสองแอปตัวนี้ออกไปก่อนนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นก็เข้าเว็บดาวน์โหลด eSign นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นั่นเองนะครับก็เข้ามามันจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเจอ eSign แบบมากมายเลยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมไปลองดาวน์โหลดแบบหลาย ๆ ตัวดูนะครับผมหาอันที่เราสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับก็กดสุ่มๆดาวน์โหลดไปได้เลยนั่นเองนะครับผมถ้าอันไหนมันใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นแอปสีขาวก้อนเมฆแบบนี้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมไปลองดาวน์โหลดตัวอื่นดูนั่นเองนะครับอย่างของผมเนี่ยนะครับผมดาวน์โหลดในส่วนของ eSign ที่มันชื่อว่า Kotac ได้นั่นเองนะครับก็สามารถเข้าได้แบบนี้เลยนั่นเองนะจะเป็นแอปสีฟ้าแบบนี้นะครับผมเมื่อท่านผู้ชมเจออันที่มันสามารถใช้ได้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ setting การตั้งค่านะครับแล้วก็เข้าไปที่ general หรือทั่วไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างกดไปที่ วี พี เอ็น นะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็จะมีตัวข้างล่างนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปแล้วก็ยืนยันแอปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ไปลองเข้าแอป eSign ดูนะว่ามันสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับผมนี่นะถ้ามันเข้าได้แบบนี้ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับผมขั้นตอนต่อมาก็ให้ท่านผู้ชมกลับไปที่เว็บเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านบนนะครับก็จะเจอในส่วนของดาวน์โหลด eSign Certificate ตัวนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดดาวน์โหลดไปได้เลยแล้วก็กดเซฟนะครับผมอันนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมจำให้ได้นะว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็จะเซฟไฟล์ไว้ที่ on my iPhone นั่นเองนะครับผมก็กดเซฟไฟล์ไปได้เลยนะครับก็ถ้ามันมีข้อความแบบนี้ขึ้นมาก็กด repeat หรือแทนที่ไปได้เลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นกลับเข้ามาที่ eSign นะครับกดไปที่จุดสามจุดกด import นะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์ที่เราเพิ่งเซฟไว้เมื่อกี้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมไป import ตัวที่ท่านผู้ชมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะครับก็คือ eSign Curve ตัวนี้นั่นเองนะครับหลังจาก import เสร็จแล้วก็กด unzip ได้เลยนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นมันก็จะมีแปดไฟล์ขึ้นมาแบบนี้กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับผมหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมไป import ไฟล์นะครับที่มันชื่อเดียวกับ eSign นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเช่นอ่าตัว eSign ที่ผมดาวน์โหลดมาเนี่ยนะครับมันก็จะชื่อว่า Kotac อะไรสักอย่างตัวนี้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมจำชื่อมันไว้นะครับแล้วก็ไป import ตัวที่มันชื่อเดียวกันนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้แล้วก็กด import ได้เลยนะครับนี่มันก็เขียน import successfully นะครับอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการดาวน์โหลดตัวรัน Delta นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นมันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้ก็กดไปที่ปุ่มสีแดงได้เลยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไลค์นะครับผมแล้วก็ไปคอมเมนต์อะไรก็ได้ได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็กลับไปที่หน้าเว็บเดิมนะครับแล้วก็รอมันหมุนสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวปุ่มข้างล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มสีเขียวนะครับก็กดไปที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างได้เลยนะครับมันก็จะมีโฆษณานิดหน่อยนะครับผมอ่าหลังจากนั้นก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บดาวน์โหลดแบบนี้แล้วนะครับผมก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับตัวเวอร์ชันล่าสุดของ iOS เนี่ยนะครับผมในปัจจุบันก็จะเป็นเวอร์ชันหกหกแปดนั่นเองนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดเซฟด้านล่างนะครับผมหลังจากนั้นก็กดไปที่เซฟไฟล์นะครับหลังจากนั้นก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดไปที่ Open in นะครับผมหรือเปิดด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Save File นะครับให้ท่านผู้ชมจำให้ได้นะว่าท่านผู้ชมไปเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับแล้วก็กลับมาที่แอป eSign นะครับกดจุดสามจุดด้านบนมุมขวากด Import นะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมไป Import ตัวรันเมื่อกี้ที่ดาวน์โหลดมานะครับอันนี้ผมก็เซฟไว้ที่ on my iPhone เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นั่นเองนะครับผมก็กด Import ไปได้เลยนะครับก็กด import นะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ไฟล์ตัวรันนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ก็กดไปที่ unzip ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีไฟล์ payload ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ roblox dot app นะครับผมไฟล์บนสุดนะครับแล้วก็กดไปที่ signature นั่นเองนะครับผมตัว S นำหน้านะครับแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าการตั้งค่าแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดติ๊กอันแรกเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับ more setting นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมแล้วก็ติ๊กตามผมได้เลยนะครับ ก็จะติ๊กเปิด สาม อันแบบนี้นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนะครับที่เขียนว่า signature นะครับแล้วก็รอมันประมวลผลให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเมื่อครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกด install ไปได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถออกจากแอป eSign มาได้เลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อตัวรันติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ลองเข้าตัวรันดูนะครับผมว่ามันสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับถ้ามันเข้าได้เนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับในรอบหน้านะครับสำหรับใครที่พบปัญหาอะไรแบบนี้อีกนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแบบนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยนะครับหรือก็สามารถเข้ามาที่ Discord ผมได้นะครับก็จะมีคนมาคอยตอบปัญหาอยู่นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ